ก็ต้องการสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ GM ได้ตอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปก็คือนะครับเพชรอาจจะไม่ติดลบนะครับแต่นะครับจะเกิดสิ่งนี้นั่นเองนะครับผมจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนนะครับกิจกรรมที่นะครับหลายคนสงสัยกันอยู่เนี่ยนะครับผมสำหรับผึกทับทิมแดงเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวพี่มาอธิบายว่าทับทิมแดงเนี่ยมันได้มาจากกิจกรรมอะไรปีพศไหนนั่นเองนะครับวันนี้พี่มาหาข้อมูลตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเพิ่งมีเวลามาทำคลิปมันเองนะครับวันนี้เดี๋ยวจะลงอีก2คลิป <coughs> นะครับผมแล้วก็ตอนเย็นอีกคลิปนึงประมาณนี้นะครับผมมา <coughs> ทีนี้ มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยมันมายังไงนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วน หน้ากิจกรรมมันก่อนนะครับที่ยังไงอะที่หลายคนว่าแจกฟรีนะครับผมก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นี่นะครับผมใครที่มี โทเค็นทับทิมนะครับผมสีแดงอยู่แล้วเนี่ยก็คือสามารถนะครับผมแลกได้เลยนะครับก็คือเห็นแลกไปหลายคนนั่นแหละในกลุ่มนะครับรวมถึง เพื่อนในเกมพี่ด้วยนะครับหลายคนก็แลกไปแล้วนะครับหลายคนก็ยังระแวงอยู่ยังไม่ทันแลกนะครับผมนะยังไม่ทันแลกนะครับก็กลัวอยู่นะครับผมก็คือมันเป็นโทเค็นนะครับโทเค็นทับทิมกิจกรรมที่ผ่านมานานแล้วนะครับประมาณปี2ปีแล้วแหละนะครับก็คือที่เนี้ยใครมันเหลือใครที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับก็คือสามารถแลกได้เลยนะครับหลายคนก็คือแลกไปนั่นเองนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่ขอพาไปดูว่า มันอยู่ในส่วนกิจกรรมอะไรนะครับนี่เลยนะครับพี่ก็ไปหาข้อมูลมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับหา search เข้าไปว่า ทับทิม Free Fire นะครับแล้วก็ไปหา keyword ที่ใกล้เคียงกันมันก็ไปเจอยังไงไปเจอโพสต์หนึ่งตั้งแต่โอ้โหปี63อ่ะ2563อ่ะเจมได้โพสต์กิจกรรมไว้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมล่าสมบัตินะอันชมณีนะครับอัญมณีนะครับล้ำค่านะครับผมก็คือจะต้องสะสมตัวนี้นะครับนี่เห็นปะสะสมผึกทับทิมสีแดงนะครับมีสีฟ้าสีเหลืองนะครับแล้วก็ ถ้าเราครบ3อันนี้เนี่ยเราจะสามารถแลกหน้ากากได้ฟรีๆถาวรเลยนะครับผมส่วนทับทิมสีแดงเนี่ยก็คือเขาจะอธิบายไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าหายังไงนะเขาบอกว่าจะถูกซ่อนนะครับในเกาะสวรรค์นะครับมันจะโผล่มาตอน มันจะโผล่มาต่อ ผู้ที่มีความสามารถเป็นเลิศเท่านั้นนะครับอันนี้สำหรับ ทับทิมสีแดงนะครับส่วนทับทิมไพลินนะครับสีฟ้าเนี่ยนะครับถูกซ่อนอยู่ในอาณาบริเวณที่กว้างใหญ่นะครับยากแก่การดำรงชีวิตนะครับและมีพืชขึ้นอยู่น้อยมากนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นนะครับโอปลอนะครับคืออัญมณีแห่งความรักและความหวังนะครับมันจะโผล่มาก็ต่อเมื่อ ต้องการมอบสิ่งดีๆให้แก่คนอื่นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการหานะครับ3อัญมณีนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้เห็นไหมนี่2พฤษภาคมนะครับ2563ถึง5พฤษภาคม2563ตั้งนานแล้วนะครับเป็นกิจกรรมเก่านั่นเองนะทีเนี้ยหลายคนก็คือทำกิจกรรมตรงนี้ไว้แล้วนะครับแล้วก็ ยังไงอ่ะเก็บเหลือ ผึกทับทิมไว้ในยังไงกล่องกระเป๋าเรานะครับผมตรงเนี้ยนะครับแต่งตัวตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเหลืออยู่ตรงเนี้ยอื่นๆแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างล่างตรงเนี้ยแบบเนี้ยมันจะเหลือแบบนี้เลย นะครับรีบไปเปิดดูเลยครับใครยังไม่เปิดดูเนี่ยรีบไปเปิดดูเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองมีกี่อันนะครับแต่พี่แนะนำอย่าเพิ่งแลกเนาะอย่าเพิ่งแลกอย่าเพิ่งแลกนะครับเพราะว่าเจมเข้ามาพูดแล้วแต่เมื่อคืนนะครับพี่ก็เพิ่งมาดูนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูใน stream เจมเลยว่า GM เนี่ยได้พูดอะไรบ้างนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับที่เกิดประเด็นดราม่ากันขึ้นเนี่ยนะครับสำหรับ skin ปืน AWM เนี่ยนะครับน้องๆไม่ต้องงงนะครับทำไมพี่ถึงได้นะครับเพราะว่าพี่ได้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่า GM เนี่ยเขาแจกให้มารีวิวนั่นเองนะตามนี้เห็นป่ะเนี่ยนะครับเป็นของสนับสนุนจากGM นะครับผมจาก Free Fire Creator นั่นเองนะครับก็คือพี่จะได้รีวิวของทุกอย่างเลยนะครับประมาณนี้นะครับทีเนี้ยเดี๋ยวพี่พาไปดู stream GM ดีกว่านะครับว่า เขาพูดว่ายังไงบ้างนะครับสรุปเพชรไม่ติดลบจริงไหมสรุปเพชรไม่ติดลบเนี่ยแล้วจะทำยังไงต่ออ่ะเดี๋ยวพี่พามาดูกันนะครับนี่เลยนะครับ stream เมื่อ12ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็คือเมื่อวานนั่นแหละนะครับเมื่อวานเมื่อคืนนั่นแหละนะครับผมก็คือถ้าใครอยากดูเนี่ยให้กอมาช่วงท้ายๆนะครับช่วง2ชั่วโมง51นะครับก่อนที่เจมจะลง stream นะครับก็คือเจมได้เช็คดูนั่นเองนะครับมาพี่พายฟังกันนะครับผมเนาะไป
หลายวันก็แรกก็น่าจะโดนดึงของคืนมั้ง ไม่แลกไปไม่เพชรไม่น่าติดลบแต่ว่าอาจจะโดนดึงของคืนนะครับ
ฟังใหม่
ก็แรกก็น่าจะโดนดึงของคืนมั้ง ไม่แลกไปไม่เพชรไม่น่าติดลบแต่ว่าอาจจะโดนดึงของคืนนะครับ
ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่ฟังใหม่
ก็แรกก็น่าจะโดนดึง
นาทีที่2ชั่วโมง2ชั่วโมง52นะครับผม
ไม่ทำง่ายขนาดนั้นหรอกน้อง
2ชั่วโมง52นะ ประมาณนี้52 53ประมาณนี้เลย
นะ
โอเค
ก็แรกก็น่าจะโดนดึงของคืนมั้ง
นี่ 52กว่า
ไม่แลกไปไม่เพชรไม่น่าติดลบแต่ว่าอาจจะโดนดึงของคืนนะครับ
ประมาณนั้นนะครับผมสรุปก็คือเพชรเราเนี่ยก็คือไม่ติดลบไม่แดงอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่เราจะเดินดึงของกลับนะครับที่เราได้มาเนี่ยก็คือเป็น skin ปืนนะครับ AWM ของ rare เนี่ยนะครับย้ำว่าของ rare เลยนะครับผม เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะเนี่ยก็จะมี AW แล้วก็ Desert Eagle นะครับผมนะพอค่า stat ด้วยนะเอฟเฟกต์โคตรสวยนะครับนี่เป็นนกมีปีกนกลอยลงมานะครับนี่ นะครับเรา ถ้าใครกดรับไปแล้วเนี่ยก็คือจะโดนดึงคืนนั่นเองนะครับผมนะน้องๆก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับผมนะน้องๆก็ไม่ต้องไปทำอะไร นะครับผมนี่ก็จะมี2 skin นะครับอันนี้เป็น skin ของ AWM นะครับค่า stat ก็คือ damage บวก2ก็เจาะเกราะบวก1นะครับความเร็วเคลื่อนที่-1นั่นเองความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยพี่ว่าไม่มีผลอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ยก็คือเราสามารถจะยืนยิงนั่งยิงนะครับประมาณนั้นนะไม่มีผลแต่ว่าค่า stat โคตรโหด บอกเลยว่าโหดจัดๆนะครับสำหรับค่า stat นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสิ่งที่ หลายคนสงสัยนะครับ วันนี้พี่มาตอบให้แล้วนะครับก็คือสรุปจาก GM เลย GM ก็บอกว่าเพชรสรุปไม่ ยังไงไม่ติดลบนะครับเพชรไม่ติดลบไม่แดงทั้งไอทั้งสิ้นนะครับแต่จะดึงของกลับมันเองนะครับแต่จะดึงของกลับนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนตู้ตรงนี้นะครับนี่เห็นปะ นี่ตรงนี้เลยของรางวัลก็อยู่ข้างในเห็นไหมนะครับมีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับมีทั้ง skin คู่หูมีทั้งอะไรเนี่ยกล่องศพนะครับมี skin ปืนแล้วก็มีตรงนี้มีผึก นะครับเอ้ยไม่ใช่มีผึกเดีย มีโทเค็นทับทิมนะครับเพื่อจะมาแลกของรางวัลตามนี้เลยนะครับนี่นะครับอ่ะพี่ขอกดดูก่อนเห็นไหมแลกช่องนี้ก็ได้หรือว่าจะแลกหน้าปฏิทินแลกของก็ได้แลกได้หลายช่องทางนะครับนี่ปะอันนี้พี่มีแล้วนะครับผมนะอันนี้พี่สุ่มมานะหนึ่งอันเนี่ยพี่สุ่มมานะไม่ใช่ว่าของพี่มันเหลือนะครับผม <laughs> พี่สุ่มมานะหมดไป 1,200นะครับผมกว่าจะออกก็ประมาณนี้แหละนะครับใครสงสัยอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับหรือว่าใครอยากดูคลิปวิดีโอสั้นๆสามารถไปดูใน TikTok พี่ได้เลยนะครับพี่สรุปเรื่องราวสั้นๆให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตของ Free Fire Advance นะพี่อัปเดตไว้หมดทุกอย่างเลยนะครับช่วงนี้ขยันเป็นพิเศษ เพราะ <laughs> ว่ากิจกรรมมันมาเยอะนั่นเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้กลับคำว่าสวัสดีครับ